สวัสดีคร
สวัสดีครั
สวัสดีครับผม
ั บ
บโอเค
Leo War Room by Siamsport ครับ
ครับผมเลียวรวมทัพบัฟมัน
ลีโอรวมกันมันกว่า
เย้ โอเค
นะครับ เอาให้
แน่สักนิดนึง
อะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็มาแป้นหนึ่ง
ฝรั่งเศสสีน้ำเงินฮะแชมป์
ดื้อๆ อ๋อนะฮะ
ปลุกนิดนึงปลุกนิด
ยินดีด้วยนะฮะ
ฟุตบอลโลกจบลงไปแล้วนะฮะ
นึงนะครับ ครับ
โอ้
แต่รายการของเรายังไม่จบ
นะ
เร็วมากเลยฟุตบอลโลกทำไมไม่มีสักเดือน
ยังมีต่อนะครับ ฮะ
ฮะ
พอเถอะพี่ พอเถอะพี่ชักเริ่ม
<laughs> ทุกคนห้ามพร้อมกันเลยเหรอเอาจริงเหรอพี่
เบื่อ เหมือนกัน
เฮ้ยแต่ชีวิตมันผ่านไปเร็วมากเดือนหนึ่ง
นะ
เร็วนะเดือนหนึ่งนะ
แต่เดี๋ยวพอบอลโลกจบไปมันก็จะบอกเอ๊ะทำไมมันขาดอะไรไปสักอย่างไม่มีบอลดูใช่
เร็วแป๊บเดียว
มีเดี๋ยวมีแล้วเดี๋ยวก็เริ่ม
ไหม
เดี๋ยวก็เปิดฤดูกาล
มีอุ่นเครื่อง
เปิดฤดูกาลอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วนะ โอเค
ICC ครับอะไรเดี๋ยวก็มาแล้ว
เออใช่
ใช่สัปดาห์หน้าก็มาแล้วนี่
เดี๋ยวก็ มาแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
นะครับดูรายการของเราแล้วนะฮะอันดับแรกช่วยยกนิ้วของท่านขึ้นมาช่วยกดไลค์นะฮะถ้ามีความกรุณาก็กดแชร์นะฮะถ้าเมื่อวานนี้เชียร์ฝรั่งเศสแล้วมีความสุขดีใจฝรั่งเศสได้แชมป์โลก
อ่ะ ครับ นี่ อ่ะ
ก็กดทั้งสองดอกเลยนะฮะทั้งไลค์ทั้งแชร์โทรบอกเพื่อนด้วยมาดูรายการนี้หน่อย
ครับผม
ครับนะครับ
นะครับอ่ะก็อันดับแรกเลยขอแสดงความยินดีกับฝรั่งเศสด้วยนะครับเป็นแชมป์
อืม
โลกสมัยที่2ในประวัติศาสตร์แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นแชมป์แบบสมศักดิ์ศรี
นะสองสี
ใช่ครับ
ไม่มีข้อครหา
จริงๆถูกต้อง
ต้อง
หรือมี
ถูกต้องไม่มีพี่
ไม่เป็นไร
ไหม
ก็จริงๆก็แค่พูดเรื่อง
เรื่องอะไร
ไอ้ฟรีคิกของกรีซมันน์ที่สะดุดยอดหญ้าล้มไม่น่าได้แล้วก็วีคือแค่
อ๋อ มันเป็นเรื่องแบบ
มันก็ไม่ถึงกับสะดุดยอดหญ้า
สองลูกแรกใช่ใช่
เป็นรายละเอียด
หรอก
ใช่
ไป
คือที่เขาพูดกันในโซเชียลก็จะพูดกัน
ใช่แ
ไม่
ประมาณ
ต่ถ้าภาพ
ถึงกับสะดุดยอด
นี้
รวมเนี่ย
หญ้า
ก็คน
ภาพรวม
สมควรนะ
ที่พูดวิจารณ์ก็คือคนที่เชียร์โครเอเชียแค่นั้นเองฮะ
โอเค ใช่ครับ ซึ่งส่วนใหญ่ไง
นะ
ส่วนใหญ่คืออ่ะพวกโอ้โหกูรูอังกฤษนี่แบบโอ้โหใส่ผู้ตัดสินยับเลย
เดี๋ยวเราพูดกันครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีเล่นเกมแจกรางวัลอย่าลืม
ก่อนเกมเลยนะ วันนี้แจกของกันเยอะมากครับ
นาฬิกา Leo G-Shock
นี่เลยนี่เลย
G-Shock ลาย Leo นะครับมูลค่า 6,500 บาท
นี่นะครับนี่
1 รางวัลกดไลค์กดแชร์ฮะ
ใช่นะครับ
คำถามคืออะไรฮะคุณโรบิว
คำถามก็คือ
คุณไม่สนใจ
ไอ้นี่คนนี้เขาถาม
ฟุตบอลโลกครั้งนี้ประทับใจเหตุการณ์ไหนมากที่สุดนะครับแล้วก็เพราะอะไรด้วยนะฮะ
หน้าที่เขา อ่า
ถามไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะประทับ
ครับ
แล้วก็
ใจเพราะอะไร
อย่าลืมติดแฮชแท็กมาด้วยนะครับเรียวโดนทับบัฟมันเรียวรวมกันมันกว่านะครับคำ
นะครับ
ก็
ตอบที่โดนใจมากที่สุดรับไปเลย
ผมก็มีเป็นตัวอย่างแล้วกันผมประทับใจจังหวะ
นะฮะ
เมนดี้ครับ
ครับ
เอาถ้วยบอลโลกแล้วสไลด์คือพูดตรงว่าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับบอลโลกเลยคุณแทบไม่
อ๋อ
อย่าว่าแต่บอลโลกแล้วพรีเมียร์ลีกก็ไม่ได้เล่น
ได้เล่นเลย
เท่ากับว่าปีนี้
ปรากฏว่าดีใจแบบดีใจเหมือนว่าตัวเองเป็นตัวหลักของทีมอ่ะ
มันได้ทั้งแชมป์ลีกแชมป์โลกนะแต่
นี่
โดยที่ไม่ได้เล่น
ไม่ได้
เขาบอกว่าทั้งซีซั่นเนี่ยลงทั้งทีมชาติทั้งอะไรต่ออะไรนะ7
ไม่ได้มีอะไรเลย
นัด
7 นัดดูดิได้2แชมป์อ่ะ
แล้วดูดิแล้ว ความขโมยถ้วยกับเพื่อนมาสไลด์อยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้ย
แบบสะใจมาก
แล้วมาอยู่กับข้างหน้าตากล้องอ่ะ
ครับ
โอ้โห
เนี่ยประทับใจมากเลยนะ
นี่ประทับใจมากนะ
ประทับใจของแจ็คกี้
เป็นผมไม่กล้าทำนะ
อ่ะพี่จอมประทับใจอะไร
เออ
เรียกผมพี่บบูได้ไหมฮะเรียกพี่จอมดูมันแปลกๆหูนะฮะ
อ่ะพี่บอบูประทับใจอะไร
เขาเรียกไหมเขาคนนี้เขาดูรายการพี่
พี่บอบูประทับใจอะไร
นะ
เต๋าสมชายเขาเรียกพี่
อ่
อ๋อ
จอมเขาอยากเรียกบ้าง
า
ฮะ
ไม่ค่อยได้เรียก
ก็ผมประทับใจที่สุดนะเมื่อวานนี้การ์ดของท่านปูตินนะฮะคนเดียวเลยฮะแม่งกางร่มอยู่คนเดียวเลยฮะคนอื่นไม่กางร่มให้นะฮะ
ชอบเลย
ยังอยู่เป็นยัง
ว่าเขา
ฮะ
อยู่เป็น
เรียกว่าถูกต้องนะฮะ
อยู่เป็น
ไม่กลาง
ถูกต้อง
ที่ต้องมีคนอื่นมาบอกว่าให้กลางคนอื่นให้ไปเอาร่มมากางต่อ
ใช่
คือกาดปูตินไม่สนหรอก
ด้วย แต่ตอนแรก
เออ
เขา
ไม่สนใช่
ทำตามหน้าที่
กางปูตินคนเดียวครับ
ถูกนะ
นั่นนี่แหละประทับใจที่สุดแล้วครับ
ต้อง
อืม
นะฮะ
อ่ะ แล้วก็อีกนิดนึงเดี๋ยวก่อนแจ้งนิดนึงก่อนครับ
คุณยักษ์อะประทับใจอะไร อ่า
นอกจากจะได้รางวัล
กาชีช็อค
เป็น G-Shock แล้วนะครับวันนี้เนี่ยพิเศษ
ได้
อืม
อีกอันนึงครับ
เอาไหน
กล้องซูมหน่อยกล้อง
American
ยกอีก
ซูมหน่อย
Tourister นะครับ
ยก
American Tourister ครับกระเป๋าเดินทางและที่สำคัญเห็นลายเซ็นไหมฮะนี
ลายเซ็น่พี่วาบัวฮะ
ครับผม
ลายเซ็นของคริสเตียโนโรนัลโดครับโอ้โห
ใช่ครับเป็นลายเซ็นของคริสเตียโนโรนัลโดที่ผมเซ็นเองครับฮะ
ไม่ใช่ดิไม่ใช่
ก็เมื่อกี้พี่แจ๊กกี้บอกของพี่บาบูก็คุณยักษ์บอกของคริสเตียโนโรนัลโดก็เป็นคริสเตียโน
ของจริง
ทำไมไม่มีเบอร์
โรนัลโดผมเซ็นเอง
นี่ของจริงของจริงของจริงของ
ไม่มีเบอร์ 7อ่ะ
เออ
จริงนะครับ
เบอร์7
CR7 CR7
นี่
CR7 นะครับ
คือคริสเตียโนโรนัลโดเขาเป็นพรีเซนเตอร์ของกระเป๋าเดินทางยี่ห้อนี้
ครับผม
เห็นไหม
นะก็จะมีหลายสีมีสีเหลืองสีแดงสี
เด้ อ
สีเหลืองสีดำอะไรพวกนี้นะเยอะ
เขียว สีน้ำเงิน
ครับ
นี่เรามาเอาให้เนี่ย
นี่
โชคดียี่ห้ออะไรนะ
พร้อมลายเซ็น
American Tourister ครับน
American Tourister
ขอบคุณมากๆแต่ผมใช้
ะจัดให้เลย
Samsonite
อ้าว
นี่
ไม่มีอะไรเราก็อยากพูด
โอ้
พี่สปอนเซอร์สปอนเซอร์
ขอโทษครับขอโทษ
สปอนเซอร์สปอนเซอร์สปอนเซอร์
ก็เผื่อเขาจะไว้ผมใช้เรื่องใบ
อ๋
สปอนเซอร์ส
อ่ะ
อ
ปอนเซอร์สปอนเซอร์
คุณยักษ์ประทับใจอะไรประทับใจอะไร
ประทับใจอะไร
รับใจอะไรฮะ
อย่าบอกว่าประธานาธิบดีโครเอเชียนะมี
ก็ดีนะพี่ใช้ได้นะญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เฮ้ย
ใช้ได้แหม
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นสู้ดี
ญี่ปุ่นอ๋อ ซามูไรนะ
ประธานาธิบดีญี่ปุ่น
ทีมชาติญี่ปุ่น
ซามูไรใช่ครับ
นะครับ
อืม
นะดรพิวอ่ะดรพิว
ผมเอ้ยผมชอบกองเต้นะ
อืม
กองเต้ท้ายเกมเขาบอกว่า
รับจากกองเต้
เอซอซี่บอกว่าไปยืนเหนียมอยู่ไม่กล้ามาจับถ้วยคนอื่นเขาแบ่งกันชู
คือไอคนเนี้ยคนที่ต้องมาแบบวิ่งสไลด์ถ้วยนะ
<laughs> ไม่สนใจไม่สนใจอะไร
ไอ้เมนดี้
ไปยืนเหนี
ไอเมนดี้เนี่ย
มึงอะ
ยมอยู่
ไอ้เลอะเทอะ
เอซอซี่เห็นคนสงสารนะไม่ได้ถ่ายรูปสักทีเอามาเอามาเอา
ใช่ไหม
เขา
ไอคนเนี้ยควรที่จะเป็นคนที่ภูมิใจมากที่สุดแล้วเคลมได้ที่สุดว่า
มาให้หน่อย เออ เออเออ อืม
เนี่ยรางวัลฉัน
ปิดทองหลังพระ
อืม
แล้วก็เป็นคนถ่อมตัวคือพูดถึงกองเต้เนี่ย ก็อันนี้ พูดมาพอดีเลย
อืม
ในเวลา5 ปีนะจากนักเตะระดับดิวิชั่น3ของ
ครับ
เออ
ครับ
ฝรั่งเศสนะ
อืม
ย้ายทีมมาเล่นเลสเตอร์เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก
อือ อ่า
ย้ายอีกทีมเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับเชลซี
ครับ
แล้วก็เป็นแชมป์ฟุตบอลโลก
เออ
ดูดิ
โอ้โห
FA คัพด้วย FA
5 ปีอ่ะ
5 ปีนะ
คัพกับฟุตบอลโลกนะครับ
เนี่ยเขาเรียกว่ามีความสามารถและก็มีวาสนานะฮะ
นะ
อืม
เดินทางแบบ
ส่วนเดยันลอฟเลนนะฮะ ได้รองแชมป์โลก
<laughs> เอาขยี้หน่อย
ได้รองแชมป์ UCL ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้รองแชมป์ยูโรปาลีก
อ่า อ่า
ได้รองแชมป์ลีกคัพ
โอ้โห
ครับ
4 ครั้งติดต่อ
แต่ก็ได้ชิงบอลโลกนะ
ภายใน
แพ้ในนัดชิง4 ครั้งติดต่อกัน
แต่เขาก็ได้ชิงบอลโลกนะ
แค่ 2 ปีนะ
ได้ชิงบอลโลกได้ชิงบอลโลก
ภายในแค่ 2 ปีนะ
มีนักเตะอีกหลายคนไม่ได้ชิงบอลโลกนะ
นะฮะ ก็ถ้าผมเป็นฟีฟ่านะเมื่อวานถ้าผมเป็นประธาน
ให้นักเตะยอดเยี่ยม
ให้ไม่ให้นักเตะยอดเยี่ยมโมดริชนะ
ให้ fair play
ไม่ใช่ฮะให้รางวัลกองหลังยอดเยี่ยมครับ
เออ
นี่เพราะว่า
เดี๋ยวเขาได้อยู่แล้ว
เอาได้อยู่แล้ว
ในแฟนฟีฟ่าก็มี11คนรวมดาราเขาได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวผมยกให้เลย
ได้ไหมได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
ติดนะ
ยกกองหลังยอดเยี่ยมให้เลยนะฮะ
เขาติดอยู่แล้วติดอยู่แล้ว
อุตส่าห์พูดขนาดนั้นต้องให้นะ
พูดขนาดนั้นเละผมบอกให้เนี่ยพอโครเอเชียแพ้เละ เละ
เพราะว่า
นะเละเละ
โอ
ไม่ไปออกตั้วแรงไง
เอาตัวแรง
พูดผิดจังหวะไปนิด
ไปออกตัวแรงคือจริงไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ก็อยู่เฉยๆไป
นึงนะ
เออ
จริง
นะ
จริงพี่
ไปพูดคือคงโดนวิจารณ์เยอะ
มันคงอ่านนั่นแต่ใจนะครับ
อย่าว่าแต่คนแฟนตรงข้ามเลยแฟนลิเวอร์พูลยังวิจารณ์เลย
ไม่แต่จริงๆเขาพูดก่อนนะเขาบอกว่าจะทำให้ทุกคนลืมชื่อบิลิชกับสติมัสไงเพราะว่าจะเข้าชิงเลยใช่รอบรองไอ้คู่นี้สองเซนเตอร์แบ็กไง
อ๋อแบบเปรียบเทียบงี้ใช่ไหมโอเค กะแบบปลุกเร้าตัวเองหน่อย
อ่ะผมรับตัวเองก็เป็นพูดก่อนแล้วไง
ประมาณนี้ใช่ไหม
แล้วไง
ก็เลยโดน
ยังไงบิลิตก็เก่งกับล็อบเลนอะ
เออ
พูดตรงอันนี้ในฐานะแฟนหงส์อะล็อบเลนบิลิตก็เก่งกว่า
ไอพี่
มีเชิงกว่า
แต่ผมบอกให้ว่าล็อบเลนอ่ะ
ครับ
ดีกว่าฟิลโจนครับ ล็อบเลนดีกว่าฟิลโจนครับ
ดีกว่าแน่นอนเพราะล็อบเลนได้รองแชมป์ครับฟิลโจได้ที่
ใช่ไหม ไม่โดยความสามารถก็ดีกว่าพี่แจ๊กกี้อันนี้ยอมรับอันนี้
ดีกว่าดีกว่า
4
ยอมรับนะฮะอันนี้ยอมรับ
อ่ะ
แลกกันไหม
ฮะ
แลกกัน
เอา
เอาไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
เอา
เอา
เฮ้ยเอา
แลกใครก็แลกแต่ห้ามแลกคริสมอลลิงแค่นี้แหละรู้แค่นี้แหละนะคริสมอลลิงนี่ไม่
อ่า
พี่สมลิงเลยไม่ติดที่4เลย
ยอมนะครับ มาพูดถึงนะฮะ
เอออ่ะ
ครับ
เหตุผลที่บอกว่าทำไม
อืม
ทีมชาติฝรั่งเศสเมื่อวานนี้ถึงชนะโ
อืม
ครับ
ครับ
ครเอเชียนะครับ
ครับ
มีอะไรบ้างคุณ
อืม
ก็เขาบอกว่าโครเอเชียเนี่ยพลาดครั้งแรกก็โดนทันทีคือ
ดรเบล
อืม
ผิดพลาดคือไปเสียฟรีคิกอ่ะเสียฟรีคิกปุ๊บแล้วก็
ครับ
มงฉลับอีกมงเข้าประตูตัวเอง
อืม
ดัน
มา
ครับ
มงเข้าประตูตัวเองซะอย่างนั้น
ซูคิชนะครับมันคือพลาดปุ๊บคือจริงๆอ่ะก่อนหน้านั้นเนี่ยโครเอเชียเล่นดีกว่า
ใช่
10 นาทีนี้บทแบบขยี้เลยนะครับมี
อืมอืม
ครับ
โอกาสที่จะได้ประตูก่อนแต่พอไม่ได้ปุ๊บ
แถวบ้านเรียกว่าอะไรวะ
ฮะ
หมูไม่กลัวน้ำร้อน
หมูอ้อไม่กลัวจริงๆนะ
บุกเลย
เออมาเลย
ไปเปิดฉากบุกใส่เขา
มาเปิดฉากเลย
ซิ่งใส่เลยบีบ
วิ่งใส่แบบโอ้โห
ซึ่งฝรั่งเศ
สูงเลย
เออ
สก็ลูบปากรออยู่แล้ว
คือฝรั่งเศสเขาก็รู้ว่าโครเอเชียน่าจะมาอย่างเงี้ยนะโครเอเชีย
มาอย่างนี้
อืมอืม
ไม่กลัวไง
เขาตั้งหลัก
อืม
ครับ ก
ห้าวนัก็ใช่ไหมห้าวนักใช่ไหมโดนซะ
อืม พอ
มาเลยมาเลย
จัดให้
โดนปุ๊บนี่ก็ทีนี้
เออจัดให้ เกมเปลี่ยนเลยนะ
เกมเปลี่ยนแต่ว่าก็
ใช่
แต่ว่าที่บุกอะ
ครับ
บุกจริงรูปเกมดูดีนะแต่ไม่ได้ยิง
ครับ
จังหวะจบอืม
ไม่ได้ทำอะไรเลย
คนเปลี่ยน
พื้นที่สุดท้ายไม่ได้อืม
ไปมาไปมาไม่
หวัดเสียว
อืม
สามารถ
หวัดเสียวนิด
จะทำให้ฝรั่งเศส
อืม
รู้สึกว่ามันกดดัน
ใช่ใช่
ครับ
ๆนะฮะแต่ฝรั่งเศสเนี่ยบุกไปแต่ละ
ใช่
พอบุกไปทีเดียว
ดอก บุกไปแต่ละดอกเนี่ย
ได้ฟรีคิกทีเดียว
ก็คมนะเออ
เรียกว่า มันหนักนะฮะ
ครับ
มันหนัก
ใช่
มันหนักกว่า
ได้น้ำได้เนื้อนะครับแล้วก็
เออแล้วที่สำคัญประตู
ไงต่อ
นี่
นำ2-1ครับ
เออ
อันนี้จุดเปลี่ยนสำคัญ
อันนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนเลยนะ
เออ
เพราะโครเอเชียตีเสมอได้ก่อน
เออ ครับ
นะครับโดนนำก็ตีเสมอได้แล้วก็มาโดนจุดโทษซึ่ง
อืม โอ้โห
จังหวะจุดโทษเนี่ยตอนแรกเราดู เราก็ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
ฝรั่งเศสเขาประท้วงกันแล้วก็คิด
อืมอืม
แล้วก็เชียร์ฝรั่งเศสไงเอ้า VAR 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 ผู้ตัดสินเนี่ยปั๊บปั๊บนึงก็
<laughs> วีอ่ะวีอ่ะ สักแป๊บมาจริงๆด้วย <laughs> มา
มาจริงมาจริงแล้ว
ตอนแรกทำท่าจะไม่ให้แล้วนะจะไม่ดูแล้วจะไม่ดูแล้ว
สักแป๊บมาจริงเออ เออ
ข้างบนส่ง
เขาบอกส่งมาไง
เฮ้ยดูหน่อยเออดูหน่อยดู
ตอนแรกดูนะ
แล้วก็
หน่อย
คงเห็นแหละคงเห็นแล้วล่ะ
เออ
เราได้ดูจากภาพช้า
ครับ
นะฮะถ้าเอาเป็นกลางนะพี่แจ๊กกี้ดูจากภาพช้าว่าไงพี่แจ๊กกี้นี่เป็นกลางเพราะไม่ได้เชียร์ทั้งโครเอเชียทั้งฝรั่งเศส
อ่า
ก็คือผมมองว่าไอ้ อะไรนะวีด้าไอ้ไม่ใช่ดิใครนะไอ้เปริซิต
อ่า ไปเสร็จไปเสร็จ
เปริซิต
ไปสะดุ้งไง
สะดุ้ง
มือลั่น
ลั่นลั่น
มือลั่นเงี้ยเพราะว่าตกใจลูกแฉลบมา
ตกใจ
ครับ
คือถ้าเฉยๆเพราะว่าตามหลักคนที่อยู่ในกองหลังมันจะ
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคจังหวะนั้นจะไปทำงี้มันก็ไม่ใช่เรื่องมันเป็นมันความซวยอ่ะ
ใช่ ไม่ได้หรอกใจกำลังกระโดดนี้เนี่ยเออถูก
มันซวย
คือเขาคิดว่าบอลน่าจะหลุดมาถึงเขาเพราะว่าไปฉลับหัวมาตุยดี้ไง
อืม ถูกต้อง
แล้ว
พอฉลับปุ๊บมันก็เปลี่ยนทาง
ถูกต้อง
เปลี่ยนทางมาสะดุ้งเลย
เงี้ยเขาจะ สะดุ้ง
อืม
โดนแขน
เรียบร้อยเลยผู้ตัดสินก็เลยอ้าวเฮ้ยนี่มันตั้งใจนี่หว่า
นะ ก็คือตามกฎอ่ะมันแฮนด์บอลในเขต
มัน
ใช่
โทษ
บอลโทษ
ชัดเจนน่ะนะครับคือถามมันโดนไง
มันแฮนด์บอลในเขตโทษมันก็จุดโทษ
มันโดนมือแค่นั้นเอง
แต่ว่าโดนวิจารณ์กันเยอะซึ่งคนที่วิจารณ์ไม่ใช่อะไรเหรอฮะ
เพราะว่า
ลองโครเอเชียไว้งั้นอะ
เฮ้ยอลันเชลเลอร์ลองโครเอเชียอ
<laughs>
ฮะ
ลันเชลเลอร์
เชลเลอร์เขาอคติกับฝรั่งเศสพี่แจ๊กกี้
อะไร
เออ
พวกอังกฤษเนี่ยเขาฝรั่ง
พวกอังกฤษนี่แบบถล่มเลย
ไม่ได้ไม่ได้ยอมไม่ได้
ถล่มเลย
รอยคีนนี่เขาวิจารณ์ผู้ตัดสินบอกว่า ผมรับรองเลยผมมั่นใจเลยผู้ตัดสินน่ะเตะบอลไม่เป็น
อืม อ
โอ
ถึง
ื
้
ให้จุดโทษ
ม เนสเตอร์ปิตาน่าอืม
รอยคีนพูดแบบนี้เลยบอกเตะบอลไม่เป็นไม่เคย
ผมว่า
อืม
เล่นบอล นะฮะ
ครับ
ใส่ยับเหมือนกันนะเออรอยคินเชียร์เลอร์รันกิกส์อะไร
ก็
แต่พี่แจ๊กกี้บอกว่าต่อให้ไม่เสียจุดโทษต่อให้ไม่มี
เต็มไปหมดเลย
VAR มาลูกนี้
อืม
ก็โดนอยู่ดี
ผมว่ายังไงฝรั่งเศสก็น่าจะ
อืม
เดี๋ยวค่อยๆนวดไปเรื่อย
เอาชนะได้
อ
ก็จะ
อยู่ดี
ืม
ชนะอยู่ดี
ครึ่งแรกอาจจะจบ1-1แต่ครึ่งหลังมาฝรั่งเศสก็ดีกว่า
อ่า ใช่
ใช่
นะครับ
ใช่
แล้วพอเป็นจุดโทษ
เพราะอาวุธ มันครบว่า
อืม
นะพอเป็นจุดโทษก็กริสมัน
อืม อืม
เรียบร้อย
ตอนก่อนยิงก็ขึ้นกราฟิกมาให้ดูเห็นไหมฮะว่าไม่มีพลาดเลย
ยิง เข้าหมดเลย
อืม
5ลูก
นะยิงเข้า
อืมฮึ
เข้าซ้ายขวายิงหลาย
100%
ใช่ใช่หลากหลาย
มุมด้วย แล้วสังเกตดีว่ายังไม่แปรบอลกันนะ ประตูพุ่งไปแล้ว
รอพุ่งก่อน
อืม
ประตูพุ่งไปก่อน
เห็นไหมลูกเล็กมาสบายเลย
ใช่ใช่ใช่
คือ
ประตูพุ่งไปทางซ้าย
พุ่งไปซ้าย
เนี่ย
เหมือนหลอกหน้าเท้าเหมือนแบบนิ่งมากนะเออ
วิ่งไปเฉยๆเอาวิ่งมาตรงๆนี่แหละพอประตูพุ่งก็แปเลย
เป็นอีกจุดนึงเนี่ยนะ
ประตูเขาเดาทางไปซ้ายก่อน
ใช่แต่ถ้าประตูพุ่งขวาเขาสามารถจะหักข้อเท้าไปทางซ้ายได้
ได้
ครับ
คือนี่
นะครับ
นักบอลเขา basic เขาดี
ครับ
อืม
คริสมันแต่ถ้าเป็นเฮนเดอร์สันครับ
ก็
มาแต่บ้านเลยฮะอย่างนี้เลย
เปิดหน้ามาเลย
เรียบร้อยเลยวิ่งมาตั้งมาเลยครับ
เปิดเลย
นี่เดี๋ยวก่อนเมสซี่ก็เปิดหน้ามาแต่บ้านเหมือนกันนะคุณคิวนะ
ฮะ เมสซี่มันไม่ค่อยพลาด
โอ้
มันไอ้นี่มันเฮนเดอร์สัน
เออ
นะ
อ่ะต่อมา
มาถึงเรื่องของความฟิตเป็นไงคุณยักษ์
อ่ะ ความฟิตเนี่ยก็เห็นแล้วนะครับคือตอนแรกเนี่ยทุกคนมองว่าโอ้โหจิตใจแข็งแกร่งมากสู้มาต่อเวลา120นาที 3นัดติดต่อกันถึงนัดชิงแล้วไม่ต้องกลัวอะไรแล้วแต่สุดท้ายเนี่ย
ครับ อืม
สุดท้ายมันก็
มันก็เห็นนะเออ
มนุษย์อะนะร่างกายมนุษย์อะพอมันโดนบทไปเรื่อยๆ
ครับ
คือ
ก็เริ่มล้าลง
แล้วตัวเองเล่น press ตั้
ใช่
ใช่
งแต่ต้นเกมเลย
คือต้นเกมเนี่ยใช้แรงเยอะมาก
คือโหตอนแรก
press เข้าไปหาเลย
ดูต้นเกมแล้วโอ้บางคนคิดว่าโอ้โครเอเชียไม่ยุบ
เฮ้ย
เขา
แต่ต้องมียุบ
มาดุ
เหมือนเขาก็ตั้งใจที่จะเล่นทรงนี้แหละเหมือนไม่ได้ว่าหมูไม่กลัวร้อนหรอกอันนี้ผม
อืมตรงนี้
อืม
อามเล่นแต่ว่า
ชิงจังหวะนะฮะ
เขา
ใช่
พยายามจะชิงจังหวะให้ได้ก่อน
ต้องการกดดันเพื่อจะนำให้ได้
เพื่อจะชิงจังหวะ
เพราะเขารู้ว่าถ้าเกิด
แล้วก็
ให้ได้
ปล่อยยืดเยื้อเนี่ยช่วงท้ายเนี่ยเสร็จแน่
จะเสร็จ พอนำได้เนี่ยเดี๋ยวเขากลับมาเล่นสวนกลับได้
ชิงออกหมัดก่อน
ชิงจังหวะ
แบบ
ดีกว่า
เลย
ที่เล่นกับอาเจนไง
ก็ตามแท็กติกของดาลิชนะสลัต
อืม น่าใช่
ได้
โกดาลิชวาง
ใช่
ก็ต้องชมเขานะชมเขาจริงนี่ต้องชม
ไว้อย่างนี้ ครับ
ใจเฉยว่าใช้ได้นะ
โค้ชเขา ใจถึงแล้วว่าแฟนบอลก็โครเอเชียก็ไม่ว่าอะไรนี่
อืม ครับนะฮะ
ไม่ต้องไปตำหนิอะไร
คือ รู้ว่าฝรั่งเศสเล่นทรงนี้อยู่แล้ว
อืม
นะก็วัดกันไปนะครับว่าใคร
ใช่
ชิงก่อนนะถ้าได้ก็ดีไปนะฮะ
จะแน่นอนกว่ากันใช่ครับ อืม
ครับผม
อีกหนึ่งข้อ
เหตุผลข้อต่อไปนะฮะฝรั่งเศสก็มีเกมรุกที่หลากหลาย
ครับ
อันนี้
แล้วก็มี
ถูกต้องอันนี้
ชัดเจน
ครับ
ชัดเจน
ประสิทธิภาพ
นี่ชัดเจน
นะมีทั้งกริสมันแถว2ป็อก
ครบเลย
อืม
บา
มีเตะมุม
อืม
ใช่ไหมเตะ
ฟรีคิก
เอ็มบัปเป้อีก
มุมฟรีคิก
สวนกลับ
พีท open play มีหมดครบทุกอย่าง
เอากองหลังขึ้นไปเล่นลูกอากาศชิรูก็
อืม ใช่ใช่
พักบอลได้
พักบอลแล้ว
ใช่
นะถึงแม้ว่าจะยิงไม่ได้
ขยัน วิ่ง ใช่
อืมฮึ
นะครับชิรูนี่ยิงไม่ได้ทั้งฤดูทั้งทัวร์นาเมนต์0
ขยันไล่บอล
ประตู
ใช่
นะฮะแต่ได้แชมป์โลก
เออ
ไอคนเป็นดาวซันโวมันตกรอบไปก่อนแล้ว
กลับมา
ฮะ
แฮร์รี่เคนกลับบ้านไปแล้ว
ฮะ
ดาวซันโวไม่สามนัดหลังไม่ยิงเลย
คนเป็นดาวซันโวนี่ เรียบร้อยไม่ยิงเลย
อืมอืม
นะ
แต่จุดโทษ3ลูกเลยนะ
อืม
สามก็ยิง
ใช่ครับ
ฉลับอีกลูก
จะเป็นลูกหนึ่ง
ใช่
เออจริง
นะฮะอีกข้อหนึ่งเอ็มบัปเป้โอ้โหนี่ทัวร์นา
เอ็มบัปเป้ครับต้องยอม
นี่แน่นอน
เมนต์นี้
นี่ต้องยอมจริง
ไอ้นี่
นะฮะแจ้งเกิดมาแล้ว
ตัวแสบอะ
อืม
กับสโมสรตอนนี้ก็มาแจ้งเกิดกับทีมชาติคือเล่นได้ดีทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาติเลย
อือหือ
นะแล้วก็เล่นสไตล์เดียวเนี่ยแหละโอ้โหวิ่งปุ๊บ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 
ก็ตอนนี้เราดูว่าโมนาโกเนี่ยที่ปล่อยยืมไปจะขายให้ใครนั่นเอง
อืม
ตอนนี้มีโดนซื้อแน่นอน
ครับ
อืม
จะอยู่เปแอสเชเหมือนเดิมหรือว่าจะไป
ผมว่าอย่าง
มาดริดหรือไหมเออ
สเปน
เอ็มบัปเป้ไม่น่าอยู่ลีกเอิงแล้วต้องมาลาลีกาแล้วอย่างเงี้ย
ไม่เออใช่
เออ
นะต้องมาลา
ไปโชว์หน่อยนะ
แต่ก็ต้องดูว่าเรอัลมาดริดเขาจะซื้อใครไง
ลีกา
อืม
ต้องมาลาลีกา
แต่เพราะตอนนี้มีทีมที่
อาซา
เล็งอาซาอยู่
มีอาซามาทีมที่มีศักยภาพอ่ะ
อืม
เอาสองคนไปได้ไหม
โอ้โหมันก็เยอะนะเพราะตอนนี้เชลซีเห็นมีข่าวแล้วนี่ว่าต้องราคาต้องใกล้ๆเนย์มาร์ไม่งั้น
อืม
อื
ไม่ซื้อ
ม
คือจริงๆป๊อกบาไม่ต้องทำอะไรป๊อกบามองก็จ่ายวางเอ็มบัปเป้ก็วิ่งพรวดไปเลย
รอดู ทุก เด่นเลยเออ
ก็แค่นี้เองนะครับ
เอ๊ะทำไมแมนยูไม่ให้ป็อกบาเล่นแบบนี้
อือหือ <laughs> เออ
โอ้ลูกนั้นจ่ายแบบลูกพุ่ง
ลองซื้อเอ็มบัปเป้ดีกว่า
เออเออ
จรวดเลยโอ้โห
เออ
อืม
แล้วก็ให้ติ้งต่างว่าให้มักซิยาวิ่งได้ไหม
เออ
นะ
เออ
ลูกนั้นอะเปลี่ยนเป็นเอ็มบัปเป้เป็น
เปิดช่อง
แหมนี่ถ้ามีเซอร์ดานชากิลี่นี่ก็ได้
มักซิยาว
แน่แน่แหละ
เลยเนี่ย
ได้ได้
ถ้าได้เซอร์ดานชากิลี่มา
ได้อะ
ไม่ยอมกันด้วย
ทางขวาเนี่ยดีเลยเนี่ย
โอ้
นะแหมแต่
เร็วจี๊ดเลย
เออ
ดูเปริสิตเล่นแล้วก็อยากได้เหมือนกัน
นี่ได้
อยากได้พูดตรงนะ
ไอ้นี่เล่นเรียกราคา
เคยเกือบมานะใช่ไหมเคยเกือบมาอยู่แมนยูนะเออ
เออ เกือบมาแล้วลอมล่อลอมล่อแล้ว
มาทางขวาก็ได้มายืนขวาก็ได้นะ
เล่นดีเล่นดีเปอร์เซ็นต์
เอ้ย
เล่นได้
แล้วก็มีอีก
เล่นดีมาก
หมดเลยครับผม
ข้อหนึ่งเขาบอกฝรั่งเศสเนี่ยควบคุมอารมณ์ได้ดีเหมือนเก๋ากว่า
โอ้โหนี่
อืม
แค่นี้
แน่นอนใช่
อืม
นะเหมือนเก๋ากว่าเหมือนประสบการณ์เยอะกว่า
อืมฮึ
ใช่
นะ
อืมฮึ
นิ่งนิ่งแล้วไม่
มีแบบตื่นบางจังหวะนะเคลียร์บอลกันไม่ขาด
นิดนิดหน่อย
อ่า
เตะบอลกันไม่ขาดแต่สุดท้ายเล่น
อืมฮึ
ไอ้แบบ
นิ่งนิ่งกว่า
ใช่แบบนั้นมัน
ครับ
นิ่งกว่า
มีบ้าง
คือจริงนักเตะ
นะ
โดยเฉพาะแดนกลางอ่ะ
เออ
สังเกตไหมเวลาบอลจังหวะสองอ่ะเขาจะไม่ค่อยเสียบอลง่ายๆนะเขาจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บบอลก็จะไปเร็วแล้วก็ปึ้
อืม
อืม
งเลย
เขี้ยวทุกตัวเลยนะ
อืมอืม
ให้บอลจังหวะเดียวดีไง
ทั้งกอง
เที่ยว
ครับ
เต้ทั้งป็อกบา
ตัวนี่คือแบบไปยืมเงินก็ไม่ได้ไปกินก็ไม่ค่อยจ่ายไปเที่ยวทุกตัวเนี่ย
ใช่พี่
พวกนักเตะฝรั่งเศสนะฮะ
อ่ะ
ก็มีที่แบบควบคุมอารมณ์ไม่ได้คือยอริส
อ๋อที่โดนไปอืม
เพราะอะไร ไป act ไงแทนที่จะเล่นเหมือนเดิมอ่ะไปหลอกเขา
ไปแอคไปแอค ไม่เห็นนำห่างแล้วพี่คือมั่นใจไงนำห่าง
โอ้
ชะล่าใจนิดนึง
ชะล่าใจ
ชะล่าใจนิดนึงนะครับเออดีนะ
แล้วก็ไปโดนล้อไป ใช่ไหม
ดีนะไม่
มันเออ
ดีนะไม่โดนกลับ
ตอนนั้นรู้สึก
ใช่
มาแบบเออ
ไงฮะที่ยอริสยืดแล้วทำเสียรู้สึกไงมันมีเสียวไหมมันเป็น
อะไรนะ
เซ็งนะ
4-2
มันก็เครียดนิดนึงเฮ้ยอะไรวะธรรมดามัน 3 ดอกแล้วมันมันนำห่างแล้ว
เออ เออ เออ
จะได้สบายๆ
มันก็โอเคแล้วสบายสบาย
เวลามันเหลือ20 นาทีอ่ะ
ถ้าเกิดมันเป็นลูกแบบ
ใช่แล้วลูกสามมา 4-3 ไม่ไง
ใช่ดิ
ถ้า
เออ
ถ้า 4-3ขึ้นมา
4-3 นี่เดือดร้อนเลย
ถ้าเกิดเป็นลูก 4-3นะโอ้
ใช่ดิ
บอล
เดือดร้อนเลย
โหเต้นเลยนะ
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้
นะ
นะครับ
ตลอดเวลานะฟุตบอลอ่ะ
เออ อ่ะ
เดชอง
อีกข้อหนึ่ง
ต้องชมหน่อยนะครับต้องบอกวางแท็กติกเฉียบคมเปลี่ยนตัวถูกต้องนะ
โอ้ ครับโอ้นี่ต้องให้เลย
เออ
ครับ
เอากองเต้ออก
เออใช่
ช็อตนั้นนะ
เอากองเต้ออก
นี่ละเอียดมากนะ
ส่งเอ็นซองซี่ลงมา
จริงๆละเอียดมากละเอียดมากละเอียดมากคือตอนเปลี่ยนกองเต้ทุกคนก็ว่าไอ้กองเต้เจ็บหรือเปล่าเพราะเปลี่ยนตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเลยไง
อืม โอ้โห ใช่
ใบเหลืองใบเหลือง
ไม่ใช่เวลาจะเปลี่ยนใช่พอดูโอ้โหสถานการณ์แล้วแก้เลยเอาเอนซอซี่ลงมาเลย
ใช่ใช่ อืมฮึ อืมฮึ ครับนะฮะ
เพราะเดี๋ยวต้องมีการตัดเกมอีกแน่นะ
อืม ครับ
ใช่หนักแน่
เพราะโครเอเชียต้องบทหนัก
แต่เมื่อวานกองเต้มันไม่ค่อยเท่าไหร่เมื่อวานเนี่ยกองเต้แบบ
อืม
ๆโดนเหลืองเร็วด้วย
โดน
โดน
อืม
เหลืองเร็ว
เหลืองแบบโดนอะไรเงี้ย
มันเลยแบบเล่นไม่ค่อยนี้
ครับ
นะคะแนนค่อน
ไม่กล้าเล่นเท่าไหร่ไง
อืม
ข้างต่ำหน่อยเมื่อวานกองเต้
ก็จริงๆเนี่ยเดชองนัดแรกเนี่ยไม่ได้ใช้ชิลูไง
อืม
ไม่ได้ใช้ชิลูแล้วก็ชนะออสเตรเลีย 2-1 เนี่ย
ครับ
โดนวิจารณ์เยอะ
ครับ
อืม
พอนัด2เปลี่ยนเลยก็ใช้ชิลูเล่นแล้วก็เล่นกับเปรูก็มา
อืม อืมฮึ
อืม
ให้เปรูบุก
ครับ
เออรอ
<laughs> แล้วก็เรียบร้อยเลย
รอ
เรียบร้อย
หลังจากนั้นมาก็เล่นทรงนี้มาตลอดนะ
เขี้ยวยิงใช่ใช่ใช่
จนถึงนัดชิง
เนี่ย คนอื่นก็มีเปลี่ยน
นะฮะ
บรัสมาติดี้ออกนะฮะแล้วก็โทริโซลงมาชิรูออกแล้วก็เฟกี
ก็นะครับโดนแบนกะล้า ก็โตริโซ่ก็ตั้งแต่นัดแรกก็เล่นสำรองตลอด
ไม่ตัวที่โซ่ก็เล่นดีนะมาตรฐานลงมา
ใช่ อืม
เล่น
ก็ช่วยวิ่งตลอดนะ
ใช่ใช่
อืม
วิ่งนะให้บอลดี
อ่ะ
โอเคอ่ะ
โครเอเชียทำดีที่สุดโอเค
ชมโครเอเชียนิดหนึ่งนะครับก็มาถึงตรงนี้แล้วไม่ต้องเสียใจได้
ครับ
ไม่มีอะไรนะครับแต่มันแค่เสียดายความรู้สึกแค่เสียดายไงนะครับว่าเอ้ย
แล้วนะ เออ เสียดายนิดนึงเออใช่ใช่ใช่
โอ้แต่
เข้าชิงแล้ว
อันนี้ขอยืนยันนะถ้าโครเอเชียเสียดายเนี่ยฮอลแลนด์น่าเสียดายกว่าเพราะชิง3ครั้งแล้วฮอลแลนด์ไม่ใช่ทีมแบบเป็นรองใครนะเวลาเข้าชิงก็คือเก่งใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
เป็นทีมที่ดี
สมควรเป็นแชมป์เป็นแชมป์โลกได้แหละเออ
เป็นทีมที่ดีอ่ะก็สมควรเป็นแชมป์โลกแต่ไม่ได้เป็นอ่ะ
เป็นแชมป์โลกได้
อันนี้แปลกเลย
อืมฮึ
ครับ
ไม่รู้ไปทำอะไรเวรกรรมอะไรไว้
อืมฮึ
อืม
นะฮะ
นะ
เฮ้ยจริงๆนะ
เออ
นี่เชียร์
คือ
ไม่ใช่ผมไม่ได้เชียร์ฮอลแลนด์ผมว่าพูดให้
อินอิน อิน
ส่วนใหญ่พอฮอลแลนด์เข้าชิงจะเจอทีมที่ดีกว่าไง
ฟังเฉย
อืม
พี่แจ๊กกี้ใช่ไหมไปเจอ
แปลกไง
อืมฮึ
เจ้าถิ่นนะ2 ครั้ง
ใช่เจอเจ้าถิ่นสองครั้ง
ใช่ไหมมาเจอเจ้าบ้าน2
เออ
ครั้ง
ไปเจออะไรอ่ะเจอสเปนที่แบบ
นะ
peak มากเออ
พีคสุดเลย
peak
อืม
จะเป็นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ไปอีก
สุดเลย ใช่ใช่เรียบร้อยเลยนะ
นะคือจังหวะไม่ค่อยดี
ก็ ต้องให้ดีจริงถึงจะเป็นแชมป์โลกไง
อืม
ครับ
ใช่นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแชมป์โลกมันพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะว่า
ครับ ครับ
อือหือ
ไม่ใช่อยู่ดีๆมามงมามืดอย่างโครเอเชียเนี่ย
อ่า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 
จะมาได้แชมป์ง่ายๆ
ไม่
อ่า
โอเคอาจจะเข้าชิงได้แต่ไม่ได้แชมป์อ่ะ
เหมือนยูโรนะ
เออ
ไม่
ถูกต้อง
นะ
เหมือนยูโรนะพี่ยูโรยังมีพลิกมีกรีซมี
ยูโรยังมีบ้างนะ มี
ยูโรม
เดนมาร์ก
เดนมาร์กใช่แต่บอลโลกนี่
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าฟุตบอลโลกมันก็คือยิ่งใหญ่มัน
ีมามืดตลอด
ใช่
ขลัง
ขลังกว่า
อืม
ขางกว่าขางกว่า
กว่ายูโรก็ต้องยอมรับ
ขลังกว่าขลังกว่า
นะกว่า
ถ้าจะได้เนี่ยคุณต้องมีอะไรที่ดีที่สุดอ่ะ
เพราะมันจะมีพวกอเมริกาใต้มาแซมมาแบบ
ใช่ไหมแล้วก็
อืม
มาเล่นมาถูกไหม
กว่าจะไปอย่างทีมชาติไทยเนี่ยไปบอลโลกก็ยาก
อืม
เดี๋ยว
ก็มันขลังไง
เอ้ยผมอ๋ออ๋อ
ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยทีมชาติไทยไปบอลโลกยากเนี่ยบางที
อ๋อ
สมาคมบอลเนี่ยเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่า
แต่
เป็นยังไงครับ
เมื่อ
ไปบอลยูโรแทนไงฮะ
ไม่ใช่
ฮะ
ไปแล้ว
อะไรฮะ
เวทีเล็กกว่าเนี่ย
เมื่อ วานนี้ท่านพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงฮะ
ครับผม โอ้โหแบบว่าเต็มยศเลยเต็มยศเลยครับผม
เขามีตำแหน่งด็อกเตอร์ไปแล้ว
ยังไม่
อ๋อ
ท่านไปดูนะฮะได้
อ๋อถ้าไปดูด้วย
นัดชิงเหรอฮะอ๋อ
ข่าวท่านไปดูแล้วจริงฮะ
ครับผม
ว่าจานนี่อินฟานติโนเชิญไปนะฮะแล้วก็มีอดีตนายกสมาคมฟุตบอลก็ไปดูเหมือนกัน
อืม อื ม
อ๋อครับครับครับ
อืม
คุณวรวีไม่รู้เจอเปล่า
อ๋อ อ๋อเป็นอดีตฟีฟ่าไง
ดีฟ้าไม่รู้
อดีตฟีฟ่าอดีต
อ่า
เจอเปล่า
ฟีฟ่าอดีตฟีฟ่าคงไม่ได้เจอกัน
แต่ผมมองอย่างนี้ฮะผมมองว่า ก็เอาแบบโครเอเชียดิ
ไงฮะ
อืม
เพราะโครเอเชียเขาให้ดาวอร์ซูเคอร์เป็นนายกสมาคมฟุตบอลไง
อ่านักบอลเก่า
เอานักบอลเก่าเป็นใช่ไหม
ของเราเอาใครดีพี่
พี่ซิโก้ไงครับ
อ๋อ
อ่
เอ
พี่ซิโก้
า
อเออ
ฮะตอนนี้ทิศทางต่อไปเนี่ยเป็น
ครับผม
เออ
นายกสมาคมฟุตบอลแล้วพี่ซิโก้อยากเป็นด้วย
เออ
ผมรู้จักผมคุยเขามาแล้วแ
เอ
พี่
อ
ต่เขาไม่
ตู้ก็อยากเป็นด้วย
อยากเป็นแน่เพราะเขาไต่แล้วไล่จากนัก
ก็
อืม
เตะโค้ชและผู้บริหารไง
ผมว่า ก็อยากมีหลายคนเป็นนะ
อืม
ฮะ
ทางนักบอลอดีตนักบอลน่ะถ้าอย่างนั้นนะพี่
พี่เฮงเหรอ
เอาไม่รู้ไม่รู้อันนี้ผมว่า
เห็นมาวิเคราะห์บอลอยู่ไหมอ่ะ
ก็มีอยากมี
มานัด
เออ
แค่ว่ามีหลายคน
สุดท้ายเลยเป็น
มา
อยากเป็น
พระเอกเลย
นัดสุดท้ายเลย
พระเอกเลย
เขาวิเคราะห์กันอยู่นานเลย
มานัดชิงเลย โอ้โห
พี่หมูเขาวิเคราะห์กันอยู่นานพี่เฮงมาเลย
คนพิเศษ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 
มาพี่เฮงมาสุดท้ายเลย
คนพิเศษคนพิเศษ
นะฮะอ่ะมีอะไรอีก
นะครับ
อ่ะ
ก็มีเรื่องของนักเตะแมนยู
ป๊อก
ครับ
นะฮะคนแรกที่ยิงประตูได้ในนัดชิงชนะเลิศ
บาร์หน่อย ครับ โอ้โห
ใช่
อืม
นี่ขลังมาก
ปอป็อกบานะครับเพราะตอนปี
จริงจริง
66 ครั้งล่าสุดที่นักเตะแมนยูได้แชมป์เนี่ย
ไม่ได้ยิง
แมตช์นั้นไม่ได้ยิงเลยบ๊อบบี้ชาลตันไม่ได้ยิงนะฮะ
ไม่มีเลย
ก็
จริงๆแล้วบ๊อบบี้ชาลตันเนี่ยยิงเยอะแ
อืม
เจ
ต่นัดนั้นไม่ได้ยิง
ฟเฮิร์ตแฮตทริก
ครับ
เป็นเจเพิร์ฟ
แล้วก็มาตินปีเตอร์
มาร์ตินปีเตอร์อีกประตูหนึ่ง
ใช่ครับ
แมนยูก็ชุดที่ติดก็มีใครนะน็อบบี้สไตล์
มีน็อบบี้สไตล์บ๊อบบี้
แล้วเป็นสไตล์
ใช่
ชาลตันแล้วก็จอห์นคอนเนลลี่
จอห์นคอนเนลลี่
นะฮะ 3
อืม
สาม
ที่เป็น
คน
คน
ดาราป่ะฮะ จอห์นคอนเนลลี่อ๋อจอห์น
จอห์นไม่ใช่นั้นชอน คอนเนลลี่ นะฮะนี่จอห์นคอนเนลลี่ก็เป็นตัวสำรองไม่ได้ลง
นะฮะ ครับ
นะครับก็เป็นครั้งแรกเลยที่ป็อกบาได้ชูถ้วย แชมป์โลก
ฟุตบอลโลกแชมป์โลก
อืม
แชมป์โลก
เป็น Man of the Match ด้วยใช่ไหมพี่
สุดยอด
เป็น Man of the เนี่ยมีของทางการเนี่ย
มีหลายเจ้าอ่า
ไม่ของทางการไค
อ่า
ของทางการให้กริสมัน
กริสมัน
อ๋อ
ของสกายสปอร์ตของ
ให้
อันนี้
พวกสำนักข่าวเนี่ยให้ป็อกบา
ป๊อกบาร์ อืมโอเค
นะบางคนก็ให้วารานบางเจ้าก็ให้วาราน
อ่าเล่นดีนะนี่ดูจาก
แต่
ใช่ไหม
คะแนนเนี่ย
ฟีฟ่าเขามีนี่ไงคณะกรรมการไงก็
อืม ใช่
ครับ
มีพวกคาร์ลอสปาเรล่ามีมาโกแฟนบัตเทนอะไรพวกเขาอดีตตำนานไง
อืม ครับครับ
เฮ้ย ลืมไปพี่แจ๊กกี้
ครับผม
ลิเวอร์พูลก็ได้แชมป์คนหนึ่งฮะแชมป์โลก
ใครครับ
นาบิลเฟคีฮะ
เออ
อี
เออ
โอ้ยถ้าเจอร์เก้นคล็อปซื้อนาบิลเฟคีมานะก็ไม่ต้องเล่นไอ้นี่แล้วไม่ต้องซื้อกองหลังแล้ว
เออ
นะ
พอบุกอย่างเดียว
โอ้
โดนยิงเท่าไหร่ก็ยิงคืนเท่านั้นเออ
ตาย ถ้าลิงคืนไม่ได้ก็แพ้ไป
แพ้ไป
เมื่อวานได้
ก็ได้
กันนั่นเอง
ลงด้วยนะเฟคีได้ลง
ลิเวอร์พูล
ง่าย
โอ
ก็เฟคีมาไหม
้
เขาบอกเดี๋ยวคุยกัน
มาถามคุณยักษ์
ๆเดี๋ยว
เดี๋ยวคุยกัน
ถามคุณยักษ์อ่ะ
คุยกันต่อเดี๋ยวคุยกันต่อเ
เดี๋ยวคุยกัน
คุยกันต่อ
พราะว่า
มาเดี๋ยวมาแล้วจะไปเล่นตรงไหนเนี่ยตอนนี้เต็มไปหมดแล้ว
ชาคิลี่ใช่ไหมชาคิลี่
5 คนน่ะจัดยังไงอ่ะโอ้โห
ถ้าทางเดี๋ยวกลับมาคุยเพราะว่าชอมโชวรัตบอก
ถ้าไม่ก็
ถ้างั้นก็มีทางคือ
แล้วเนี่ย
ง่ายๆง่ายๆขายซา
มาแล้วก็ต้องขายมาเน่ขายใครไปนั่นแหละ
อุ้ย
ร่าขายซาร่า
เออ
ไปมาดริดซาร่าไปมาดริด
ฮะ เหรอจริงเอาจริงเหรอ
โอ้ยเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวใจเย็นนะ
ไอซาร่าไปมาดริด
อ้าว
อาจจะหมดเวลาแล้วก็โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังมีอยู่
โอเคครับผมครับ เหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
อ่ะกดไลค์กดแชร์แล้วอะไรอีกเนี่ย
คำตอบส่งคำถามส่งคำตอบมานะฮะโอ้เกียนเอ็มบัปเป้ยิงกี่ลูก
ของ
อ่า
นะฮะในฟุตบอลโลกครั้งนี้
วันนี้นะ
นี่
ครับ
ของรางวัลอยู่นี่เลยนะครับ
อืม
คีเลียนเอ็มบัปเป้ยิงไปกี่ประตูเอ็มบัปเป้ยิงไปกี่ประตู
เดี๋ยวไปบอกไปได้ดิเขาเรา
บอกไม่ได้
โอ้พี่ต้องบอกเขาไปเถอะให้เขาตอบไปเถอะ
ถามเขาอยู่ 4-4ครับ 4
4 ประตูนะบอกไป
ครับ4
ไม่ได้บอกนะ
เลย
<laughs> ส่งเข้ามานะ
เพราะยังไงก็ต้องตอบถูกใครตอบไม่ถูกนะ ก็ตอบไม่ถูกนะ
ก็ตอบถูกรับรางวัลเสร็จ
ครับ
ครับ
แล้วอ่ะอย่าลืม
นะฮะโอเควันนี้เวลาหมด
ประกาศทาง Facebook พรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้ยังเหลือ <laughs> อีกวันหนึ่ง
โอเค
ฟุตบอลเลิกเรายังไม่จบฟุตบอลโลกจบเรายังไม่จบนะฮะพรุ่งนี้ผมกับพี่แจ๊กกี้ก็มา
โอเค
เราจะทำไปจนถึงกาตาร์เลยฮะ
ประจำการตรงนี้เหมือนเดิม
โอเคเฮ้ย 4
อีก 4 ปีครึ่ง
ได้ไหม
ปี4 ปีเฮ้ยพี่กาตาร์ไปเตะปลายปีด้วยนะ
ต้องนับเป็น4 ปีครึ่งนะ
เพิ่มอีก3-4 เดือน
หน้าหนาวหน้าหนาวเตะ
เตะ
โอ้โห
บอลโลกหน้าหนาว
หน้าหนาวครับ
โอเคโอเคนะครับ
นะครับโอเควันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนครับสวัสดีคร
อ่ะ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ับ
ับ